ว่ามันคุยกันตะโดนแล้วกับเรา
บ่แล้วหนูกับหัวตะมาหอดเนาะ
บ่ อ้อมว่ามันหันเข่าบ่ฮะ
เว้นเว้น
มันหันเวียนเนาะงวดก้อนเข่าเนาะ อ๋อ เข่าแปดเจ็ดหก งวดแปดเจ็ดหกเข่าเนาะ เพราะว่าเขาเขาซ่อนกันสองงวดมาแล้ว เก้าศูนย์ห้ากับแปดหกเจ็ด แปดหกเจ็ดงวดที่ผ่านมา อันนี้ว่ามา เขาเบิ่งเป็นหกหกห้าเนาะ บ่มา หกหกห้านี่ไม่มา แต่ว่างวดนี้ เป็นห้าหนึ่งเจ็ดบ่ฮะ
ลุงว่ามันใกล้กันบ่นี่ โอ้
ใช่
ก็บ่รู้ว่ามันจะตีถือว่าถือบ่
ตียังไง ห้าหนึ่งหนึ่งตัวนี้
เอาหนูสิให้เบิ่งอันนี้เด้อ
อีหลี
ให้เบิ่ง
ห้าหนึ่งเจ็ดก็ได้ห้าหนึ่งหนึ่งก็ได้ใส่เบิ้งก็ได้
นี่งวดเนี่ย งวดนี่มันเป็นแบบนี้มันออกแปดหกเจ็ดมันบ่
อืม
เขาเบิ่งจังซี่มันเป็นหก
หกหนึ่งเจ็ด
หกหนึ่งเจ็ดมันออกแปดหกเจ็ดมันบ่
อืม
นะนะ บัดที่นี่งวดนี่มันก็เป็นคือกันเอ้านะ
ยังไง
ลุงเบิ่งเด้อ มันเป็นหาหนึ่งเจ็ดบ่หนูก็เลยหนูเลยคิดว่ามันสิบ่ออกแปดห้าเจ็ดติบัดนี้
แปดห้าเจ็ดบ่แปดห้าเจ็ดบ่
นี่แหละ สาเหตุที่หนูจับจับประเด็นออกมาจังซี่นี่
เดี๋ยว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 
หนูยันเป็นคือกัน
เบิ้งเบิ้งเบิ้งอันนี้ก่อน
เห็นบ่ลุงเบิ่งดีๆเด้อ
อันนี้เป็นหกเจ็ดบ่
เออมันได้ออกแปดหกเจ็ดนะมันเป็นมีเลขหกมีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดเลขออกมาแปดหกเจ็ด
อืม
เรางวดนี้มันเลยยังคือเป็นคือกันนะเอ้า นี่ เป็นหาหนึ่งเจ็ดบ่มันสิบ่ออก แปดห้าเจ็ดสิหนูคิดว่าแบบนี้ความคิดหนูหนูได้ดึงออกมาจังซี่
โอ้ก็เลยเห็ดออกมาเสีย
แต่ว่ารู้ว่าลุงว่าจำเป็นต้องเอาตามหนูได้หนูดึงออกมาให้
อ๋อ บ่ได้เอาบ่ได้เอาตามนะซ่องซื่อ
ซื้อ ก็แล้วแต่นะคะ
ซ่องซื่อครับ นนทิยาเพิ่นแปลตัวเลขปฏิทินออกมาด้วยครับเพิ่น เพิ่นแปลจากจุดนี้นะครับ โอ้ยลม แปลเลขปฏิทินนะครับแปลเลขปฏิทินออกมา เป็นห้า หนึ่งเจ็ด แปดห้าเจ็ด ห้าหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วก็แปดห้า ว่าแปดได้สี่หาง นะครับแปดได้สี่หาง เพราะว่างวดที่ผ่านมาบวกเขานะครับแต่ว่า งวดนี้ผัดมาแบบนี้นะครับ งวดฟากไปเขา เขามาต้องวดเลยนะครับ มีงวดที่ผ่านมานี่มาเว้นนะครับ
งวดเก้าศูนย์ห้ากับเขา
เก้าศูนย์ห้ากับเขาแปดหกเจ็ดกับเขา
งวด
นะครับ วันนี้งวดวันที่สิบหกเมษายนนี่เพิ่นมาแบบนี้นะครับ มาแบบนี้ นนทยาเพิ่นก็เลยแปลออกมานะครับเพิ่นก็แปลตามประสบการณ์ของเพิ่นนั่นแหละนะครับตามความรู้สึกของเพิ่น พี่น้องสิแปลเป็นจังไรก็แปลเพิ่มเติมได้นะครับ เพิ่นแปลออกมาก็สิมีห้าหนึ่งเจ็ดแปดห้าเจ็ด ห้าเจ็ด เออห้าหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วก็แปดห้าครับ
ที่ไม่ได้ตัว
พี่น้องแคปเอาไว้นะครับเด้อแคปหน้าจอเอาไว้ถ้าเบิ่ง น่าจะเปลี่ยนโชคลาภนะครับเนาะ ปฏิทินนี่บางฉบับก็ถือก็หมดปีเด้อ แต่ว่าฉบับนี้ก็ใครแน่อยู่นี่เข้ามาหลายงวดแล้ว ทายไว้หมดบ่ ทายไว้หมดทุกงวดเลย
ก็มาดูอยู่ก็ได้ว่าทาย
บอกว่าทายเป็นงวดงวดเอาบ่ แล้วก็สิมีปฏิทินอันหนึ่งเด้ปฏิทินพญานาค ปฏิทินอัน คำชะโนดไหมมึงหันกับเขาศูนย์หนึ่ง
เห็นเถาจ้อยเพิ่นอัน ของคำชะโนดน่ะเพิ่นอัน ถือ เพิ่นได้ซื้อมาว่าซั่นว่าให้เขาสั่งให้
อืม
สั่งใส่นี่หมองสั่งอยู่บ่แม่
ว่าได้มาอยู่เด้หวดบางหันได้มาแล้ว
มาตะคำชะโนด
เออมาแต่คำชะโนด
อ๋อครับ อยู่บ้านพุ่นก็มีอยู่เหลี่ยมหนึ่งเขาเจ้าพากันหุ่มเบิ้งอยู่หัน แต่ว่าเขาเจ้าก็โชคดีตลอดเด้
เออ บ่บ่ได้เบิ่งน้ำเถาจ้อย
ครับ
มันก็อยู่ที่ความเชื่อของคนเนาะ
อืม
เพิ่นเคยได้นำอันใดเพิ่นก็เบิ่งอันนั้นล่ะ
งาน
เถาจ้อยเพิ่นแปลแล้ว
บางทีเสือแล้วมันก็ถือนะ มันผัดนี้เลขถือ
เถาจ้อยเพิ่นอันให้พ่อใหญ่ปันใบหนึ่งว่าบางหันเพิ่นถือเลขตัวนั้น
ปัญชีว่าว่าปฏิทินฉบับนี้เนาะ
อืม
ปฏิทินฉบับนี้
มันก็หวดเขาหวด
กับของไอ้ของไอ้คำชะโนด
มันก็เข้าสองหวดมันก็มาเว้นหวด
เลขตรงกันอยู่ดิตรงคือตัวตรงนี่คือห้าเจ็ด เลขห้าเจ็ดตรงกัน เราเป็นถ่ายภาพนิ่งไว้เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ้งจากหน่อย
ที่บอกหาเจ็ด
ถ้าเทียนนทิยาสนใจ ก็บ่แน่คือกัน มีห้าเจ็ด เดี๋ยวจะเป็นแปดห้าก็เป็นได้ มียับขึ้นยับลงเนาะ
แต่ว่า
เอาปฏิทินให้พี่น้องซองเบิ่งนะครับ
แต่ว่ายายแดง ยายแดงเพิ่นว่า ห้าเจ็ดนี่ มันดับบนแต่ว่ามีสิทธิ์มาลางสั่น
อืมมีสิทธิ์มาลางได้ไหมครับ
เออเพิ่นว่าหวดหวดนี้เพิ่นว่ามันดับ ดับสอง สองนี่ดับลางแต่ว่ามีสิทธิ์มาบน
ผมย่านที่สุดคือย่านเลขตัวนี้แหละผมต้องหาซื้อให้ได้ ห้าหนึ่งเจ็ด ย่านมาตัวนี้เลข เพราะว่าห้าหนึ่งเจ็ดแล้วบัดนี้ มันออกข้างบนนี้ห้าหนึ่งเจ็ด ข้างล่างมันสิออกเจ็ดหา ผมว่าเลขมันจะเกี่ยวกันงวดนี้ เพราะว่ามันเกี่ยวกันมาหลายงวดเดี๋ยวนี้ครับ มาหลายงวดเดี๋ยวนี้ครับ เห็นบ่งวดมันออกอหย่างก่อน เอ สามศูนย์แปดนะ ข้างล่างมาออกสามศูนย์
อืม
งวดนั้นก็ได้ แล้วก็มีอีกหลายงวดดิที่เลขมันเกี่ยวกันเอาบนมาออกล่างพร้อมนะ เอาล่างไปขึ้นบนพร้อมนะ มันเกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมาไหม แต่ว่านี่ก็พี่น้องก็เบิ้งเอาไปนะครับเด้อเบิ้งเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็ไปเปรียบเทียบเบิ้งถ้าเทียบพี่น้องนี้ ความฝันหรือว่าความรู้สึกทางเส้นพี่น้อง ถ้าเทียบเลขมันตรงกันถ้าเทียบมันมานะครับเนาะ เพราะว่าปฏิทินฉบับนี้ก็ถูกมาหลายงวดซ้อนแล้วแต่ว่าบอกพี่น้องไว้ก่อนว่างวดที่ผ่านมานี่พวกเขานะครับ นี่เพิ่นเฮ็ดให้เบิ้งตัวนี้ครับ นี่งวดที่ผ่านมานะครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนมือบ่เขานะครับ แต่ว่างวดนี้กับบ่แน่นะครับงวดนี้กับบ่แน่งวดนี้อาจสิมาเข้าเป็นได้ นี่นะครับ อันนี้ท่านได้แปลออกมานะครับงวดวันที่สิบหก โอ้มือวันพระไงพร้อมเนาะ
อืมวันพระไง
มือวันพระไงพร้อม
หวดหวดวังหันกับบ่เบิ่นดอก
อืม
หวดวังหันกับบ่เบิ่น
อ๋อวันนี้เลยออกวันพระติ
หวดนี้ก็ เออออกวันพระวันที่สิบหก
วันพระที่ออกวันพระดิเนี่ย
เนี่ย
สิบห้าค่ำ
วันพระ
สิบห้าค่ำ
เป๊ะๆดิเนี่ย
สิบห้าค่ำ
วันพระ
วันที่สิบหก
วัน วันธรรม
วังวังหันกับวันพระไง
อืม เอา พิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องก็ได้ มีผู้ใดฮู้ว่าสิมาตัวใดเนาะครับเนาะ
อันที่ ออกวันพระมันกับเบิ่นอยู่เนาะ
ตัวใดเขาเจ้าซาเขาเจ้าลือเขาเจ้าเว้าฮอดเว้าถึงเขาก็ไปตาม มาให้พี่น้องได้เบิ่ง ให้พี่น้องได้ชม เกี่ยวกับ ตัวเลขโชคลาภตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ จังไดก็ให้พี่น้อง หิงหิงด้วยๆนำกันทุกท่านทุกคนเด้อ มีแต่โชคลาภเด้อครับเด้อพี่น้องก็ได้
เหี่ยวฮะ แดด
สุขๆมันๆนำกันทุกท่านทุกคนครับ
มันเป็น มันบางๆเลยนะ
วันนี้โชคดีแน่นอนวันนี้ มีความรู้สึกว่าที่โชคดีอยู่
คลิปคลิปนี่นะโชคดีโชคดีนะ
แต่ว่า ฮะ